หัวหน้าครับพอดีรปภ
ไม่ต้องมาพูด อย่ามาอ้างแทนกันนะ ไอ้ตาแก่เนี่ย เขาเป็นญาติติดโกหัวติดกาแกด้วยไง ถึงต้องมาออกตัวรับแทนกันอะ
หัวหน้าครับแต่เขาไปเข้าห้องน้ำจริงนะครับหัวหน้า
ฉันไม่สนหรอกนะ ทิ้งงานก็คือทิ้งงาน ไล่มันออกไป ฉันบอกให้แกไล่มันออกไปไง ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรอ หรือว่าแก อยากออกไปด้วยคน
หัวหน้าครับ ก่อนที่จะให้รปภ.พ้นสภาพงานต้องให้ทางบริษัทออกหนังสือแจ้งก่อนนะครับ
ฉันไม่รู้หรอกนะ เธอไปจัดการให้เรียบร้อยด้วยล่ะ และอย่าให้ฉันเห็นหน้าไอ้ตาแก่นี่อีก ไม่งั้น แกโดนหักเงินเดือนแน่
คุณเชอรี่ มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ เอะอะเสียงดังเชียว
คุณไม้ ก็ไอ้รปภ.คนนี้น่ะสิคะ มันทิ้งจุดทิ้งหน้าที่ แอบไปอู้งานที่ไหนก็ไม่รู้รปภ.คนนี้ ไม่มีความรับผิดชอบเลยค่ะคุณไม้
ไม่เป็นไรหรอกคุณเชอรี่ 2-3 วันมานี้เรามีรปภ.ทำหน้าที่แค่คนเดียว เขาก็อาจจะไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปทำธุระส่วนตัวก็ได้ อีกอย่างเขาก็ต้องดูแลโครงการของเราอีกด้วย
แต่คุณไม้คะ
เอาเถอะนาคุณเชอรี่ เราว่าลูกมารวยกันไปก็ได้นะ เพราะมันจำเป็น และไม่ใช่ความผิดของพี่รปภ.เขา
ค่ะคุณไม้
คุณณัฐพัฒน์ เดี๋ยวคุณตามฉันมาหน่อยนะ
ครับคุณไมค์
วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่แกโชคดีไปนะ อย่าคิดว่าคุณไม้พูดจาเข้าข้างแกหน่อยแล้วแกจะได้ใจ เจอฉันแน่
ขออนุญาตนะครับ มาติดต่อเรื่องอะไรครับ กรุณาแลกบัตรด้วยนะครับ
นี่มันวันอะไรของฉันวะเนี่ย แกได้ไปเปิดประตูให้ฉันเลยนะ ก่อนที่ฉันจะอารมณ์ไม่ดี
ไม่ได้ครับ ถ้าคุณไม่แลกบัตร ผมให้คุณเข้าไม่ได้ครับ
ฉันลืมเอาบัตรมา บัตรอยู่ที่ออฟฟิศ แกก็น่าจะรู้นะ ว่าฉันทำงานในออฟฟิศตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งอะไรไม่สำคัญหรอกครับ ผมแค่ทำตามหน้าที่ของผม ถ้าคุณไม่แลกบัตร ผมให้คุณผ่านไม่ได้หรอกครับ
แกอยากลองดีกับฉันเหรอ แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร แกเป็นเด็กใหม่สินะ เลยไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลย
คุณครับ ถ้าคุณไม่แลกบัตร ผมจะรู้ได้ไงว่าคุณคือใคร
แกฟังฉันพูดไม่เข้าใจ แกยังกล้าต่อปากต่อคำฉันอีกเหรอ ฉันเป็นผู้จัดการใหม่ที่นี่นะ ทำงานมาได้สักพักแล้ว แกอยากตกงานหรือไง
ผมต้องขอโทษด้วยครับผู้จัดการ ผมไม่รู้จริงๆครับ ว่าคุณคือผู้จัดการ
ดี ฉันก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องแกหรอก เห็นแกมาจากบ้านนอกคอกนา ฉันจะให้โอกาสแก
ขอบคุณมากครับผู้จัดการ
เดี๋ยว ไม่ใช่แบบนั้น คุกเข่า ขอขมาฉัน แล้วฉันจะถือว่าเรื่องทั้งหมดมันไม่เคยเกิดขึ้น
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับผู้จัดการ ผมว่าแบบนั้นมันเกินไปหน่อยไหมครับ
ถ้าแกไม่ยอมคุกเข่า พรุ่งนี้แกไม่ต้องมาทำงาน เร็วๆสิ ดี แบบนี้แหละ กราบสิ กราบฉันสิ กราบสิ
พี่รปภครับ ไม่ต้องคุกเข่าหรอกครับลุกขึ้นเถอะครับ
นี่แกเข้ามายุ่งอะไรด้วยเนี่ยฮะ อยากโดนไล่ออกหรือไง
ฉันไม่ได้จะมายุ่งอะไรด้วยหรอกครับ พอดีว่า
หยุด ไม่ต้องพูด ฉันไล่แกออก
หยุดเถอะค่ะ คุณเชอรี่ ฉันว่าคุณอยากเล่าอะไรให้ฉันฟังไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไอ้รปภ.คนนี้นะสิคะคุณไมค์ มันไม่ยอมให้ฉันเข้าไปค่ะทั้งๆที่ฉันเอาบัตรมานะคะ แถมมันยังดูถูกฉันอีกค่ะคุณไมค์
วันนี้ฉันเสียใจมาก ที่รู้ว่าในองค์กรของฉัน มีคนแบบนี้อยู่ในองค์กรด้วย ฉันไล่คุณออก คุณเชอรี่
อะไรนะคะคุณไมค์ ฉันทำอะไรผิดเหรอคะคุณไมค์
คุณไม่ได้ทำผิดกฎอะไรทั้งนั้น แต่คุณไม่ได้พูดความจริง จิตใจของคุณ มันอำมหิตเกินความเป็นมนุษย์ เต็มไปด้วยความโลภ และกิเลสทั้งนั้น ไม่มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน คุณเชอรี่ คุณรู้ไหม ศักดิ์ ที่แปลว่ายศศักดิ์ ตำแหน่ง สี ที่แปลว่าความดีและความรู้
ของมาเสร็จ แกไม่ต้องมาทำงานเลยนะ
คนที่มีศักดิ์ศรี คือคนที่มีตำแหน่งมียศศักดิ์ มีความรู้และมีคุณความดีต่างหาก จำไว้นะคะคุณเชอรี่ ศักดิ์ศรีความเป็นคนมันเท่าเทียมกันทั้งนั้น เราควรมีสติให้มากกว่านี้ ไม่หลงในอำนาจ หลงในตำแหน่ง ไม่ใช้อำนาจข่มขู่คนที่ด้อยกว่า เชิญคุณเชอรี่กลับไปได้ละ คุณก๊อฟ คุณตี จำมาไว้นะ คนที่จะเป็นผู้นำที่ดีได้ จะต้องเป็นคนที่สุขุม และมีเหตุผล พร้อมที่จะรับฟังปัญหาของคนอื่น ไม่ใช่ใช้อำนาจที่มี ปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างไม่เหมาะสมนะคะ
อะไรกันบริษัทโดนเทคโอเวอร์
เฮ้ย ถ้างั้น ฉันก็โดนระงับตำแหน่ง การเป็นผู้จัดการ ชีวิตจะสวยอะไรขนาดนี้เนี่ย
ฉันว่ามันไม่ได้สวยเพราะพวกเราหรอก มันมีตัวสวยที่ทำให้พวกเราต้องตกต่ำ มันมาอยู่บริษัทได้แค่3 วัน บริษัทก็โดนเทคโอเวอร์ซะละ แกก็เป็นผู้จัดการ แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าตัวซวยของแท้
ขอโทษนะคะ มันจะซวยหรือไม่ซวย ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันนะคะ ถ้าพวกคุณทำงานเก่งจริง จะไปกลัวอะไรล่ะคะ
เฮ้ย
สงสัย จะต้องรับน้องใหม่ซะแล้วมั้ง
ได้เลยเพื่อน ปากดีมากนักหรอกแกฮะปากดีนักใช่ไหม
หยุดนะ จะทำอะไรอ่ะ
ฉันทำได้มากกว่าที่แกคิดอีก เพราะฉันมาอยู่ก่อนแก และฉันก็เป็นใหญ่ที่นี่
ปากก็ดี มือไม้ก็แข็ง <laughs> ไม่รู้จักไหว้รุ่นพี่ ถ้าท่านประธานคนใหม่ตั้งฉันเป็นผู้จัดการ แกเตรียมตัวออกจากบริษัทนี้ได้เลย
อีฟ แกเห็นขอทานนั้นไหม
มีอะไรหรือเปล่า
แกตามฉันมา
นี่ แกพาฉันมาดูขอทานทำไมเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าจะทำบุญอะ
ขอเศษสตังค์ ให้ลุงกินข้าวหน่อยครับ
ฉันถามแกหน่อยสิ แกยังอยากเป็นผู้จัดการเหมือนฉันหรือเปล่า
ไม่เห็นจะต้องถามเลย จะได้มีอำนาจมีบารมี มีคนยกมือไหว้
ก็นี่ไง ตอนนี้แกยังไม่เป็นผู้จัดการ ก็ยังมีคนไหว้แก
ขอเศษเงินให้ลุงกินข้าวหน่อยนะครับ
ลุงคะไหว้สวยๆหน่อยสิคะ
ครับ ทำบุญทำทานคนจนหน่อยนะครับ ลุงยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่แหละ ทุกครั้งที่แกรู้สึกเฟล แกก็มายืนอยู่ตรงนี้ มันก็จะทำให้แกรู้สึกดีขึ้นยังไงล่ะ
เออ จริงอย่างที่แกพูดอ่ะ
เราไปกันเถอะ
ขอโทษ นี่หลอกให้ลุงยกมือไหว้ใช่ไหม
ใครบอกว่าหลอก ปกติ คนชั้นต่ำอย่างลุง ก็ยกมือไหว้คนทั่วไปอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแก ก็ ไหว้ลุงเขาคืนสิ
เรื่องอะไรล่ะอีฟ ถ้าให้ฉันลดตัวไปไหว้ลุงนะ ฉันยอมเสียเงิน10,000แกนั่นแหละที่ไหว้คืน
ตลกว่ะ ถ้าให้ฉันไหว้ลุงเขานะ ฉันยอมเสีย20,000เลยจ้ะ
ลุง หนูให้ลุงค่ะ
ขอบคุณมากๆนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ ลุง หนูไม่มีเงินให้นะคะ หนูมีแต่ของกินพวกนี้
ไม่เป็นไรจ้ะหนู แค่นี้ลุงก็ดีใจแล้ว ขอบคุณมากๆนะ
เชอรี่เชอรี่เชอรี่ ท่านประธานคนใหม่เรียกพบแล้ว
ฮะ จริงเหรอ
ส่วนแก เตรียมตัวตกงานได้เลย ท่านประธานคะ พวกเรามาแล้วค่ะ
เป็นยังไง ถึงกับตะลึงกันเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ ใครเป็นคนบอกนะ ว่าถ้ายอมลดตัวมาไหว้ลุง และจะยอมเสียเงินหมื่นสองหมื่น
ฉันเองค่ะท่านประธาน
หนูขอโทษค่ะท่านประธาน
ไหนละเงินที่ว่าจะให้ลุง ถ้างั้น ลุงจะไม่หายโกรธนะ
ได้ค่ะ ขอเลขบัญชีด้วยค่ะท่านประธาน
ลุงไม่มีหรอก โอนให้หนูคนนี้ก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเขาก็กดให้ลุงเอง
ยายไม้ รู้จักกับท่านประธานด้วยเหรอคะ
ก็รู้จักกันอยู่นะ
เฮ้ย อีฟ ถ้างั้น ยายไม้ก็มีโอกาสได้เป็นผู้จัดการแทนแกนะสิ
ท่านประธานคะ
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ฉันไม่เป็นหรอกผู้จัดการ
เฮ้ย แกมีโอกาสแล้วยีอีฟ
ใช่ หนูคนนี้เขาเป็นผู้จัดการไม่ได้หรอก
เป็นผู้จัดการไม่ได้ ทำไมเหรอคะ
ก็เพราะว่าเขาเป็น
เพราะว่าเป็นอะไรเหรอคะ
ประธานบริษัทของพวกเธอไง
ประธานบริษัท
ประธานบริษัท ท่านประธานคะ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราผิดไปแล้ว พวกเราสำนึกผิดแล้วค่ะ
นี่หนู ลุงหมดเรื่องแล้ว ลุงขอตัวก่อนนะ
ได้ค่ะลุง
นี่ไงเชอรี่ งั้นก็แสดงว่า ลุงเขาก็ต้องหลอกเราด้วยสิ
จริงด้วย นี่ไอ้ขอทานมันหลอกให้ฉันไหว้เหรอ
หยุดนะ นี่เหรอสำนึก ตอนแรกฉันลังเล ว่าจะไล่พวกเธอออกดีไหม แต่แล้ว ก็ยังคิดไม่ได้ กับสิ่งที่พวกเธอมองแค่นอกกาย ไม่ว่าจะตำแหน่งหรือเสื้อผ้า มันเป็นแค่หัวโขน พอลุงขอทานมาสวมชุดท่านประธาน พวกเธอสองคนก็ว่าอย่างไม่กังขา แล้วพวกเธอมองคุณค่าของความเป็นคนที่ตรงไหน
เออ เออ ท่านประธานครับ พวกเราผิดไปแล้วค่ะ
ขอโทษค่ะท่านประธาน พวกเราสำนึกผิดแล้วจริงๆค่ะ
เสียใจด้วยนะคะ ฉันไม่เชื่อพวกเธอหรอกว่าจะสำนึกจริงๆ ฉันไล่พวกเธอสองคนออก